สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ มื้อนี้จะพาพี่น้องไปย่างป่านำกันเนาะจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุด ตื่นมาช่วงเช้าก็หาข้าวหาน้ำสู่ลูกกิน อาหารเช้าของฝรั่งน้อยก็จะเป็นพวกคอร์นเฟลกกับนมเนาะจ้า ฝรั่งน้อยบ่มานำนะจ้า ส่วนพี่กาวบ่ทันตื่นจ้า วันหยุดก็เลยอยากให้ลูกได้นอนโดนๆ ก็เลยบ่ปลุกลูกนะจ้า ส่วนฝรั่งน้อยไปอยู่นำพ่อปู่กับแม่ย่าจ้า อยู่กับพ่อบ้านก็มาย่างกันสองคนจ้า กิจกรรมยอดฮิตของคนอยู่นี่นะจ๊ะ ก็คือการไปเดินป่าเดินเขาแบบนี้ละจ้าพี่น้อง ภูเขามีจักลูกจักลูกก็ย่างจนว่าจะครบแล้วล่ะจ้า จนตั้งแต่มาอยู่นี่ ถือเป็นการไปออกกำลังกายไปในตัว แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันกับพ่อบ้านนำนะจ๊ะ มีหยังเฮาก็ปรึกษาพูดคุยกันนะจ๊ะ ปรึกษากันอาทิตย์ที่ผ่านมามีเรื่องหยังแหน่ หรือว่าอิหยังที่เฮาอยากเว้าอยากคุยกันนะจ๊ะ มาฮอดบ้านก็อาบน้ำล้างหน้านะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็มาเฮ็ดอาหารเที่ยงนะจ๊ะ มื้อนี้ยุจะเฮ็ดเป็นตำแตงข้าวเหนียว แล้วก็ไก่ย่างไข่ต้มให้กับลูกๆนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะจ๊ะ กำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ กลางเดือนมีนายุก็สิปลูกผักสลัดในบ้านพักได้แล้วจ้า